วันนี้มาดูที่สวนครับเนี่ยผมกำลังทำอนุบาล หลังจากที่ต้นกล้าได้หนึ่งสัปดาห์นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ เริ่มอ่อนๆและสีคืออยากได้ปุ๋ยแล้ว ผมก็จะทำนำใส่ถ้วย แล้วก็นำ ไปใส่ปุ๋ย ในกล่องเจาะรูแบบนี้นะครับ ได้ประมาณสี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบต้น ผมให้ปุ๋ยที่ สี่ซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตร ก็อยู่ประมาณที่ แปดสิบซีซี นะครับ ให้ไปพอผ่านไปสักสองอาทิตย์ จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ พอเป็นรุ่นนี้เสร็จใช่ไหมครับ ทุกๆท่าน อ่า พอเป็นรุ่นนี้เสร็จ เราก็ไปเตรียมกล่องปลูกข้างใน คือแยกกล่องนะครับ คือจะแยกเขาออก ก็ให้อยู่ที่ สามซีซี พอ ก็ประมาณสัก หกสิบ ซีซี ต่อหนึ่งกล่องนะครับ แล้วเราก็ ย้ายเขา ไปอยู่ในกล่อง กล่องแยกแบบนี้ นะครับ เนี่ย กล่องแยกแบบนี้ นะครับ ก็อีกสองอาทิตย์ก็ ทานได้เลย นะครับ อันนี้คือวิธีทำอนุบาลอีกวิธีหนึ่งนะครับ จะเป็นการทำให้รอบ ผักเรามีมากขึ้นนะครับ โอเค คลิปนี้ ถ้าสงสัยตรงไหนหรืออยากให้ผมไปสอนที่บ้าน พร้อมชุดปลูกด้วยหนึ่งชุด แจ้งมาได้ครับ จังหวัดไหนผมก็สอน ถ้าผมไปได้ ถ้าคุณ สู้ราคา ผมก็ไปสอน ขอบคุณนะครับ เออ มีเมลอน เดี๋ยวเมลอนในคลิปหน้าเนาะ เมลอนสีเหลือง